เออสวัสดีครับผมวันนี้ผม <coughs> ธันธัน th นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นตัวละครท่านนักบวชนะครับผมนี่นะครับเพิ่งเล่นไปคลิปที่แล้วนะนี่นะครับ ท่านนักบวชโอเคเรามาดูศัตรูตัวแรกของมันกันเลยนะครับ นี่ครับ Five Nights at Freddy's นะครับไปเจอกับฟ็อกซี่นะครับนี่ ท่านนักบวชนะครับเจอกับฟ็อกซี่นะฮะนี่มาจากฟันน้ำหนึ่งนะฮะฟันน้ำหนึ่ง นะครับผมเดี๋ยวไป อ้าว โอ้โหฟ็อกซี่ครับฟ็อกซี่ฮะ ถึงจะเป็นฟ็อกซี่ก็สู้ไม่ได้นะครับผม นี่ฮะสล็อตยักษ์ครับผมนี่สล็อตยักษ์นะ อ่าสล็อตยักษ์จัดการมาเลยครับ ท่านนักบวชนี่โหดเหมือนกันนะครับ นี่ฮะเจอกับภัยร้ายนะครับผมนี่ภัยร้ายที่ผมเพิ่งเล่นไปคลิปที่แล้วนะไปเลยครับ เอื้อภัยร้ายจัดการเรียบเลย มีคนบอกว่าไม่ค่อยชอบแบบมีท่านผู้ชมคนหนึ่งบอกว่าไม่ค่อยชอบแบบแนวเนื้อเรื่องนะครับชอบน่าจะชอบแบบแบบที่ให้ผมเล่นตัวละครเนาะ มีคนบอกว่าไม่ค่อยชอบให้เล่นแบบเนื้อเรื่องนะฮะ ก็ ไม่รู้อะครับ อืม โอเคก็ตัวต่อไปกันเลยครับ Cartoon Cat ครับผมตัวต่อไปดิ Cartoon Cat นะเออจัดการเลยครับ Cartoon Cat โอ้ เออ Cartoon Cat ยิงมันดิปวดท่านปวด เออตายนะครับ Cartoon Cat ก็ Cartoon Cat โอ้โหครับชนะนะครับผม โอ้ยผมตัวต่อไปนะครับ นี่เจอกับไซตามะนะครับ โอ้โหไม่น่าเลยครับด้วยมัน ไซตามะตัวเบามากครับผมแบบตัวเบาแบบตัวเบาเลยนะครับ ตกแมปตายแน่เลยครับไซตามะ โอ้โห เออ ดีนะครับโอ้โหหัวติด สวยแล้วครับไซตามะ โดนยิงอย่างนี้ตลอดครับโอเคคงไม่จบหรอกครับ ต่อมานะครับผมเจอกับคาเคนนะครับนี่คาเคน คาเคนเออ ต้องมาเจอกับไดโนเสาร์นะครับผม นี่เดี๋ยวเราบอกบอกอ๋อท่านข้าขอโทษนะพอดีข้าได้รับหมายสั่งมาจากที่พระเจ้าเดินทางต้องมาสู้กับท่าน ไม่เป็นไรหรอก อย่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย ท่านโหดจริงๆ โอเค นี่ฮะเจอกับสไปโนร่างร่างไฟนะครับผมนี่สไปโนร่างไฟนะฮะ อ่า ร่างไฟนะครับเดี๋ยวผมติดไฟให้มันก่อน เป็นร่างใหม่ของสไปโนนะสไปโนร่างไฟ เหมือนกับก็อดซิลล่าครับก็อดซิลล่าก็เป็นทีเล็กร่างกายพันธุ์นะอันนี้สไปโนร่างไฟ นะครับ ไปเลยฮะ เออยังไม่ได้พ่นไฟ ถ้าสไปโนได้พ่นไฟ ถ้าแบบอึดพอที่จะแบบทนทนแบบ ทน สายฟ้าของของ ของท่านท่านนักบวชได้ก็คือก็จะโหดมากๆเลยนะครับ โอ้โห เจอกับลูกเทริซิโนซอรัสนะครับ ตาย ถ้าเสียงผมแปลกๆขออภัยด้วยนะครับ อ่าโอเค มาดูกันต่อฮะ เออ นี่นี่ตัวนี้แล้วกัน นี่ฮะแบล็คเรียซอรัสครับ ตายนะฮะ ตาย นี่ครับแม่ของมันมาแล้วครับผมเมื่อกี้ ไอ้ตอนนักบวชนี่ไปจัดการลูกมันนะ อันนี้แม่มันมาครับแม่มันจัดการเลยเออแล้วก็สู้ท่านนักบวชไม่ได้นะครับโหดเกิน นี่ฮะ เจอกับสองคู่หูด้วยครับผมช้างติดปืนกับช้างธรรมดานะครับ ไปเลยครับ โอ้โหโอ้โหสู้มันก็ไม่ได้เหมือนเดิมเลยนะครับ เจอกับแก๊งยีราฟครับผมนี่แก๊งยีราฟโอ้โห โอ้โหหน้าหันเลยครับโอ้โหแบบคอพับเลยนะ เจอกับสายควิดครับนี่ควิดมันให้หมดเลยครับนี่ควิดเลยเออควิดครับควิดควิดควิดเออสายแบบพุ่งชนนะเออเออหลับก็ตายเลยนะ นี่เจอกับสเกิร์ตครับสเกิร์ตจัดการมานะ โอ้ย โอ้โหสเกิร์ตก็สู้ไม่ได้ฮะ ถ้าสเกิร์ตสู้ไม่ได้ต้องเจอกับพวกนี้นะฮะนี่ จัดการมาเลยครับ โอ้โหต้นต้นยิงก่อนนะเฮ้ยมีสิทธิชนะมีสิทธิชนะ โอ้โห โอ้โหแพ้ เจอกับสองพี่น้องนะครับผมนี่สองพี่น้องนะโอเคไปจัดการมันเลยครับ ผมอยากพี่กับพี่ตายกับตัวน้องก็ตายตามไป เจอกับนี่ครับพี่โตกับพี่มาตามาต้นตากับ รี นะไวเวิร์นแล้วก็ มิโนทอร์นะครับไปเลย อืมมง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 โคบินะเอาตายตามอีกครับ โอ เคผมก็ต้องขอกราบขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับถ้าไม่ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ถ้าจะแชร์แชร์ให้เพื่อนๆคนดูแล้วบอกให้เขากดติดตามช่องผมนะครับหรือถ้าดีๆก็บอกให้เขากดติดตามด้วยนั่นแหละนะครับผม อ่า จะติชมแบบไหนก็ได้นะครับแต่ห้ามพิมพ์คำหยาบลงไปนะครับผม อ่าโอเคก็ บ๊ายบายครับขอบคุณครับ